สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอล Women's Thai Lover ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks นะ จุ๊บ น้องสองเป็นยังไงบ้างเนี่ยแฟนๆ แล้วก็ เอฟ ซี กำลังเป็นห่วงอยู่ใช่ไหมรู้เลยรู้เลย พี่โจมีคำตอบให้นะคะ ทั้งจากโค้ช head coach ฮุนไดโค้ชคังแล้วก็ตัวน้องสองเองด้วยนะ โค้ชคัง คังซอฮยองนะคะ head coach ของฮุนไดก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของน้องสองวิภาวีของพวกเรานะคะ ในจังหวะที่น้องเนี่ยลงไปรับบอลจนหัวไหล่กระแทกพื้นนะนะฮุนไดของน้องสองเรานะ หลังจากที่เอาชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบสี่ นะคะ ก็เพิ่มเป็น หกสิบห้า คะแนน ยังงี้ก็ยังคงรั้งอันดับหนึ่งของลีกต่อไปได้อะนะ ล่าสุดโค้ชคังก็มาพูดถึงอาการบาดเจ็บของน้องสองวิภาวีของเรานะคะว่า เธอเนี่ยได้บาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ ขณะรับบอล เธอบอกผมว่าเธอสบายดีแต่อยากจะตรวจดู แต่เธอก็ดูเหมือนจะไม่มีไม่ได้บาดเจ็บรุนแรง วิภาวีเนี่ยมีปัญหาทางร่างกายอยู่แล้ว เธอต้องใช้เวลาพักผ่อนแล้วก็เติมน้ำมันแฮะเติมพลัง ก็ว่าไปลูกฉัน ไม่เป็นไรก็ดีแล้วอ่ะนะคะ คือจริงๆคือเนี่ยพี่โจก็อยากรู้ว่าคือเขาแบบไปเอ็กซรุ่งเอ็กซเรย์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ซาวเซอร์ว่าหัวไหล่กับเส้นเอ็นเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะตัวนักกีฬาเองเนี่ยด้วยความสู้ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วโค้ชคนที่มองอยู่ข้างนอกพี่โจก็ยังคิดว่าไม่เป็นไรเยอะแต่กล้ามเนื้อน้องสองอะแข็งแรงอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะ ดูอืส เนี่ย พอลงไปปั๊บศอกจืดแล้วก็พับไปแล้วตัวก็ทับไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ จังหวะที่เก็บบอลลูกเนี้ยมันเป็นจังหวะที่พอเก็บเสร็จน้องก็ลุกขึ้นมาเตรียมตัวบล็อก นี่นะ แล้วมันก็ซ้ำซ้อนอีกคือชืชโอ้กอดเนี่ยปื๊ดรับบอลได้ เอาแขนขวาเท้าลงไปปึกก่อนเนี่ยแล้วมันยืดออกไป แล้วไหล่ก็ถูกพับลงไป โอ้ยจังหวะนี้แหละ ลูกเราร้องแล้วเนี่ยอ้อเอือเอือ ก็เจ็บทันทีนะคะ จับที่หัวไหล่นะ ก็เนี่ยพี่โจคิดว่ามันซ้ำกันสองทีและยังไม่แค่นั้น ลูกเรายังวิ่งลุกขึ้นไปอีกขนาดจับหัวไหล่ด้วยนะ สู้จนแบบว่าสุดยอดมากอะ่ะ ดูนะคะ เนี่ยชืดเนี่ย เท้าแขนขวาเนี่ยค่ะ ลงไปกระแทก แต่มันมาจากจังหวะที่หนึ่งพอบอลมานะ ตุ๊ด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 หันตัวบิดตัว หมุนตัวอ่ะหันมาปั๊บจับมือ แล้วก็วิ่งวิ่งไปพร้อมกับ under บอลไป แล้วก็ ถลายไปพร้อมแรงเท้าลงไป หัวไหล่ก็ลงแล้วก็ยา แล้วก็เจ็บ แป๊บอะจังหวะแป๊บอะพี่โจคิดว่าน้องสองก็ออกมาบอกว่า
หายเจ็บหรือยัง
เออไม่เป็นไรนะคะขอบคุณมากๆอันนี้เป็นเสียงของน้องสองนะ
ก็ ยังเลยค่ะเพราะว่า อาจจะต้อง พักแล้วก็ดูอาการไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะก็สบายใจกันไปอ่ะนะคะแต่ว่าก็คือเป็นแบบเบลฟาสก็อย่างนี้แหละเร็วมากนะคะในเรื่องของสถิติของการรับบอลลูกเราก็สุดยอดมากๆอยู่แล้วนะคะคือโบบาโบบาไปนี่กระแทกอะไรนี่ก็นะต้องแข็งแกร่งบาดเจ็บประมาณนี้ก็ทุกคนถ้าบาดเจ็บประมาณนี้นะคะอย่างที่พี่โจเคยบอกไว้ก็ให้ประคบเย็นนะคะลูกเราก็ไปประคบข้างสนามนะคะถ้าเราสี่สิบแปดชั่วโมงนะสองวันถ้าเราไม่มีคูลแพ็คหรือว่าอะไรก็น้ำแข็งเลยฮะโบ๊ะเข้าไปเลยนะตรงที่เราเจ็บนะหกล้มหกเขมรตีลังกาอะไรมาหัวนุ่งหัวโนใช้ได้หมดนะคะก็เกาหลีก็แห่เป็นห่วงน้องสองของพวกเรากันนะคะอ่ะก็สบายใจกันไปมาถึงในช่วงอ้าวหาวหาว มาถึงในช่วงเกาหลีเกาละคำอัมอัมอันยองอาเซโย เสนอคำว่าเป็นประโยคแล้วกันแฮ่เป็นประโยคนะคะก็เนื่องจากโยดงเซน้องสาววิภาวีอา โอเกทชิดาไหล่บาดเจ็บนะคะเนื่องจากไหล่บาดเจ็บนะคะก็ขอให้หายเร็วๆเราก็จะบอกแบบหายเจ็บเร็วๆอ่ะหายเร็วๆนะเราก็จะพูดว่าปันหรือฮาเวบกฮาเซโย ปันหรือฮาเวบกฮาเซโย อ่าโยดงเซงวิภาวีอ่าปันหรือฮาเวบกฮาเซโยอ่าน้องสองวิภาวีหายเจ็บเร็วๆนะคนดีกอดกอดกอดเพิ่มพลังแมตช์หน้าลุยกันต่อนะคะฮุนไดของน้องสองนะคะจะปะทะเดือดกับยักษ์ใหญ่เมืองกิมจินะคะเฮียคิมพิงสไปเดอร์นั่นเองในวันพรุ่งนี้เลยสิบสองกุมภาพันธ์นะคะบ่ายสองดูเดือดเลือดพล่านแน่นอนทุกคนติดตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้เด็กๆได้ใน JOE fit&fun ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดติดตามกดขอบคุณสนับสนุนเป็นกำลังใจให้พี่โจด้วยนะกอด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 รักกันรักกันไทยแลนด์ปูนปูน
힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 옆에 있어 위로했잖아.